นางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าบรรทัดฐานใหม่จากศาลฎีกาบทความจากปารีณาศาลฎีกาพิพากษาปารีณากรณีเข้าไปครอบครองที่ดินสปก.โดยไม่มีคุณสมบัติรับมอบมาจากบิดาจริยธรรมร้ายแรงเพราะนักการเมืองไม่มีสิทธิ์เข้าไปครอบครองที่ดินของรัฐโดยศาลไม่ได้สนใจว่านักการเมืองจะได้ที่ดินของรัฐมาอย่างไรแต่เมื่อวันที่คุณเป็นนักการเมืองแล้วคุณจะต้องคืนที่ดินของรัฐให้กับรัฐทันทีปารีณาคืนที่ดินให้สปก.ช้าอย่างไม่รอดเลยตามคำพิพากษาภายหลังคำพิพากษาปารีณายังติดใจเลยไปกราบขออนุญาตเข้าพบผู้พิพากษาซึ่งผู้พิพากษาได้อนุญาตเพราะเห็นว่าคดีถึงที่สุดแล้วท่านได้โปรดมีเมตตายอมพบปารีณาโดยมีผู้นั่งร่วมรับฟังการเข้าพบหลายท่านปารีณากลับเรียนว่าปารีณาน้อมรับคำพิพากษาด้วยน้ำตาแต่มีเพียงคำถามสองคำถามคือทำไมคดีปารีณาถึงมีการดำเนินการอย่างรวดเร็วและเพียงผู้เดียวปปช.ให้เวลาชี้มูลความผิดปารีณาเพียงสี่เดือนท่านผู้พิพากษาตอบว่าท่านเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นและเคยมีดำริเร่งรัดทางปปช.ให้ดำเนินการอย่างรวดเร็วและเท่าเทียมกันก่อนที่ปารีณาจะมาขอพบส่วนคำถามที่สองเมื่อปารีณาเห็นเลขาธิการปปช.ได้ออกมาแถลงข่าวว่าทางปปช.จะพิจารณาคดีแตกต่างกันไปเพราะบางคนได้ที่ดินมาถูกต้องนั้นเป็นการพิจารณาคดีโดยไม่ยึดคำพิพากษาของศาลได้หรือไม่ท่านตอบว่าไม่ได้นักการเมืองจะครอบครองที่ดินของรัฐทุกประเภทไม่ได้เด็ดขาดไม่ว่าจะด้วยวิธีการใด วันนี้ปารีณาเห็นข่าวนี้รู้สึกดีใจว่าวันนี้ปปช.ได้พยายามปฏิบัติหน้าที่ต่อผู้กระทำความผิดอย่างเท่าเทียมกันและฝากประชาชนรับชมการทำงานของปปช.ต่อไปเนื่องจากวันนี้มีเพียงนักการเมืองในฝั่งฟากรัฐบาลที่ถูกดำเนินคดีเท่านั้นส่วนบิ๊กเพื่อไทยเลขาธิการพรรคเพื่อไทยสสประเสริฐจันทร์ทวงทองยังลอยนวลแบบสบายๆอยู่